สวัสดีครับ คนมักปั่น Channel นะครับ วันนี้ จะหาเพื่อนขึ้นศาลาสิบสองดูครับ ว่าจะมีใครขึ้นไปบ้าง หรือจะได้บินเดี่ยว วันนี้จะลองกำลังขึ้นอีกทีครับว่า ขึ้นได้ไหมยังไง วันนี้เราจะไปศาลาสิบสองกันครับ ไปหาเพื่อนข้างหน้าครับว่าจะมีเพื่อนขึ้นศาลาสิบสองกันไหมวันนี้ ลองกำลังอีกทีครับ ไปวันนั้น รู้สึกว่า ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ แต่วันนี้ก็ไม่รู้ว่าแข็งแรงเหมือนกันหรือเปล่านะครับ ไปดูกันครับ ไปหาเพื่อนข้างหน้าครับขึ้นศาลาสิบสองวันนี้ ถ้าใครชอบวิดีโอนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ที่สำคัญกดติดตามนะครับเราจะได้ไปเที่ยวด้วยกันปั่นไปด้วยกันครับ โอเคครับเจอกันข้างหน้าครับนะครับ สวัสดีครับคนมักปั่น Channel นะครับ วันนี้เราจะขึ้น ดอย วันนี้เราจะขึ้นดอยกันครับ เราไปจะไปศาลาสิบสองครับ หาเพื่อนข้างหน้าครับ ไม่รู้ว่าจะมีใครไปบ้าง ครับ โอเคครับ ถ้าชอบวิดีโอนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ที่สำคัญครับกดติดตามด้วยครับ เราจะได้ไปเที่ยวด้วยกันครับผม ไปครับ คนมักปั่น Channel ครับไปครับผม ไปกัน โอเคครับผม ตอนนี้เราออกจาก หนองควายนะครับ ท่าหนองควายครับ แยกหนองควาย เราจะขึ้นดอยครับ ยังไม่มีเพื่อนครับไปหาเพื่อนข้างหน้าครับ ที่บ้านฟ่อนน่าจะมีคนที่จะขึ้น ดอยครับไปครับไป เช้านี้ทางโล่งมากครับ ไม่มีเพื่อนเลยไม่มีใครเลย เราไปดูที่บ้านฟ่อนครับบ้านฟ่อนน่าจะมีคนออกมา จาก วงเวียนช้างบ้าง ออกมาจากเส้นวงเวียนช้างบ้าง ไปครับไปดูกัน ยาวๆครับ ยาวๆวันนี้อาจจะไปคนเดียวก็ได้ ไปครับไปเรื่อยๆครับ เจอกัน ตอนนี้เราก็ปั่นมาถึงบ้านปงแล้วครับ แต่ก็ไม่เห็น เพื่อนนักปั่นสวนลงมาสักคนเลย จะขึ้นจะขึ้นไปหรือจะสวนลงมายังไม่เห็นสักคนเลยวันนี้ หรือเขาเหนื่อย เพราะว่าเมื่อวานนี้เขาไปร่วม โปรหรือเปล่า โปรจากกรุงเทพมา จัดกิจกรรมที่ เชียงใหม่ วันนี้เลยหายเงียบไปหมดเลย โอเค ไปครับไปเรื่อยๆอาจจะสายๆหน่อยก็ได้ เพราะว่าตอนนี้เราถึงปงแล้ว บ้านปงแล้ว เงียบมาก นี่คือมี เพื่อนร่วมทางครับ เขาล้อโต จะขึ้นดอย ตามไปครับ เช้านี้คือบรรยากาศ เริ่มสว่างจะมาแล้ว หมอกเริ่มลงแล้ว ไปครับไปกัน วันนี้ออกมา ถึงบ้านปงไม่มี รถเลยครับ รออยู่ประมาณสักสามสิบนาที ถึงได้ มีเพื่อนออกมาคันคันหนึ่งแต่ไม่รู้จะไปถึงไหน ไปครับไปเรื่อย พอแสงสว่างออกมาแล้วก็เราก็เห็นทางละ จะได้ไปกันยาวๆ ศาลาสิบสองครับ วันนี้มาถึงสามแยกห้วยเซี่ยว ลงสามแยกห้วยเซี่ยว บรรยากาศสวยครับเย็นๆสบาย บรรยากาศสองข้างทาง ไปครับไปเรื่อย ตอนนี้เราขึ้นเนินนะครับ ขึ้นเนินมาเรื่อย ขึ้นเนินโค้งครับวันนี้ เนินก็โค้ง ขึ้นเนิบๆเบาๆไปเรื่อยๆ เราก็ปั่นตามมา อันนี้ล้อโต ล้อโต บรรยากาศสวยมากครับ เริ่มแจ่มออกแล้ว ครับ ตอนนี้สุดซอยตรงนี้เราจะ ลงไปที่กฤษดา เป็นกฤษดาดอย บรรยากาศ ตรงกฤษดาสวยมาก บรรยากาศด้านหลังดอยครับสวยมาก ไปครับเราจะขึ้นเนินครับ ครับตอนนี้หกโมงกว่าแล้ว ทางสว่างขึ้นแล้ว ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ อ๋อ ขึ้นเนินมาถึงคุ้ม คาพรครับ ไปครับไปต่อครับ ครับเงียบดี เงียบดีสบายเลยทีนี้ <laughs> รถเยอะครับล้อโตด้วย สุดยอดเนาะ <laughs> อีกหลายเนินไปครับเรื่อยๆ ครับไป ก่อนเลย สุดยอดล้อโตด้วยขึ้นเนินขึ้นดอยครับ ไปครับตามไป ฟ้าสว่างมาแล้วครับแจ่มออกมาแล้วมันบนดอยสวยมาก บนดอยแจ่มมากวันนี้ ครับ สำนักปฏิบัติธรรมจิตภูพายวันนะครับเรามาถึงแล้วเราผ่านมาแล้วไปต่อครับไปดอยต่อ สวยมากครับ บ้านริมดอย วันนี้คนขึ้นดอยน้อยครับ ทางโล่ง ไปครับไปต่อขึ้นดอยต่อครับ ขึ้นดอยสวยครับขึ้นดอยสวยครับ ไปครับเราไปปั่นขึ้นดอยไปเรื่อยๆเนิบๆไปเรื่อยๆ เรายังมาเรื่อยๆอยู่ ขึ้นไป ไปขึ้นไปขึ้นไป สวยมาก สวยงามบรรยากาศสวยงาม โอเค ไปครับไปต่อโอเคตามมาละตามมาเรื่อยๆ นะครับลงเนินบ้านดงครับ เบา บรรยากาศสวยครับ บ้านดงสวยมาก ลงเนินนิดๆอ่ะบรรยากาศสวยๆเช้าเย็นๆ ขึ้นเนินนิดๆ <laughs> ครับ มาครับขึ้นเนินนะครับไป อ่าสวยครับสวยสวย นะครับไปกัน ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ไป ขึ้นไปเรื่อยๆครับ ขึ้นไปเรื่อยๆ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว โอเค อันที่สอง เกาเดือครับ ถึงเกาเดือแล้ว โอเคเกาเดือ นี่จะเป็นลงเนินนะครับ ลูกทีมมันตามมาอยู่ครับ ไปครับตามไปตามไปตามไป ตรงนี้จะเป็นโค้งนิดๆนะครับระวังด้วย โค้งหักศอกครับ ตรงนี้จะเป็นโค้งหักศอกครับ ถ้าคนไม่รู้ทางระวังด้วย หักศอกอันตรายมาก จะลงเนินลงไปแล้วก็หักศอก บรรยากาศสวย บรรยากาศสวยมากบนดอยสวยมาก ไปครับจันเนินต่ออีก ตอนนี้หนุ่มน้อยรอโตครับสุดยอด เป็นไงบ้างบ้างครึ่งทางแล้ว <laughs> ไม่รู้นะไม่รู้ครึ่งทางแล้วยัง <laughs> ไปต่อครับไปต่อ สวยมาก บ้านไหมสันขยอม บ้านในดอย บรรยากาศในภูเขาสวยมาก ท้องฟ้าก็มีเปล่งมากๆสวย ถึงเช้านี้ไม่มีคน แต่ถนนก็ยังสวยครับ บรรยากาศก็ยังสวยอยู่ ไปครับตามมา โอเค ตอนนี้เราก็มาถึงหน่วยจัดการต้นน้ำ หน้าไทยนะครับ หน่วย จัดการต้นน้ำนะครับ บรรยากาศสวยมากครับ สวยมากเลย แต่จะชันขึ้นเนินอีกหน่อย ไปครับไปครับ ไปกัน น้องตามยังตามมาอยู่ไป ไปครับไป ค่อยขึ้นไป ค่อยๆขึ้นไป วานิดามันวะนิลาหิว ไปครับไปเรื่อยๆ ไปเรื่อย ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนี่ก็ <laughs> น้ำภูเขาครับ น้ำประปาภูเขา โอเค ครับ ไปสองคนก็เหนื่อยได้ครับ ก็สนุกได้ ครับบรรยากาศสวยมากครับสวยงามมาก ค่อยไปครับ ไม่รีบ เที่ยวชมบรรยากาศครับวันนี้ ใครไม่ได้มาครับ ดูบรรยากาศวันนี้นะครับ ควรมา <laughs> ควรมานะครับ มาสักครั้งก็ยังดี ปีละครั้งสองครั้งครับ สวยมากครับ มาพักผ่อน ดีจ้า สวยงาม ช่วงนี้กำลังเปิดต้อนรับ อยู่นะครับ ผู้เข้าเที่ยวชมอยู่ ผู้เข้าเที่ยวพักอยู่ครับไปดำเนินต่ออีก ตอนนี้เราขึ้นมากิโลที่ยี่สิบนะครับ เราขึ้นมาถึงกิโลที่ยี่สิบแล้ว จะมีร้านกาแฟครับ อยู่ข้างบน นะนักปั่นก็ทยอยลงมาครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไปครับตรงไป อันนี้เขามาเช้า เรามาสาย เอาสวัสดีแจ็ค นี่เป็น เนินปางช้างครับ ยาวๆ ไม่สามารถจะถ่ายทำวิดีโอได้ นะครับยาวๆ ไปครับเรื่อยๆยาวๆ นะครับยาวๆ ตอนนี้เราขึ้นมา เนินปางยางแล้ว ขึ้นมาเนินปางยางแล้ว มันเป็นเนินปางช้าง มีช้างอยู่ แต่ช่วงนี้ไม่เห็น จากกิโลที่สิบแปด ไปต่อครับไปต่อ ไปต่อครับไปต่อ ลงเนินนี้จะเป็นสวนกุหลาบแล้วนะครับ เป็นสวนกุหลาบหลวงครับ ไปครับไปกัน นี่เราถึงสวนกุหลาบหลวงแล้ว นะครับสวนกุหลาบหลวงจะเลี้ยวซ้ายไปเลี้ยวขวาตรงนี้ครับ เข้าไปสวนกุหลาบ ตรงไหน มาครับ ดันเนินกันอีกน้อย ไปครับไป โอเคครับไปดันเนินไปยาวๆครับ เดี๋ยวก็ถึง ศาลาสิบสอง บรรยากาศมันสวยอะ เรื่อย ครับไป บรรยากาศสวยครับ บรรยากาศสวยงาม ไปครับขึ้นดอยขึ้นดอยกันไปครับยาวยาว โอเค ไปครับเลย โอเค ขึ้นมาแล้วนะ ขึ้นทับมาแล้ว ถึง เวลาสิบสองแล้วนะ โอเค ไปครับไปต่อครับ มาแล้วครับผมมาแล้ว ฮะ <laughs> ไปถึงแล้วถึงแล้ว <laughs> ครับเอาครับอันนี้เราก็มาถึงศาลาสิบสองแล้ว นานๆมาทีนึง เหนื่อย <laughs> เหนื่อยเอาการ ในสุดแล้วก็มาถึงแล้วครับศาลาสิบสอง สองสิงหา ถึงแล้ว ครับคนออโต้วันนี้มาด้วยกัน ขึ้นศาลาสิบสองครับ มาถึงแล้ว มาถึงแล้วพักเสร็จก็กลับลงครับ
ไม่เหนื่อย คนบอกว่าผมไม่เหนื่อย
<laughs> ใช่ตอนลงไม่เหนื่อยเท่าไหร่อ่ะ โอเคครับ ถ้าชอบวิดีโอนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับที่สำคัญกดติดตามครับ เจอกันคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย